ทำอะไรเลยไม่ได้หรอ
โอ้เหนื่อย
เฟิร์นไปไหนมาเนี่ย
ไปเรียนมาแหละ
ทำไมดูเหนื่อยๆอะทำอะไรมา
เมื่อวานไปขายของมาเหนื่อยค้าง
หรอ
อืม
เป็นไงบ้างนะขายของ
โอ้ยขายดีมากแต่ก็มาได้100 บาท
ร้อยเดียว
100 บาท
น้อยมากเลยขายกี่ชั่วโมงเนี่ย
นั่นน่ะสิสอง
2 ชั่วโมง
ใช่
กำไรได้ร้อยเดียว
ใช่มีวิธีอะไรแนะนำบ้างปะ
นึกก่อนนะ เออ
อ๋อ
เดี๋ยว ไปเรียนวิชาบริหารโรงงานมา
จริงเหรอ
กับอาจารย์รัชนี
อื
รู้จัก BMC ปะ
ม BMC
ใช่เดี๋ยวให้ดูเนี่ย
คืออะไรหรอ
ทีเด็ดเลยนะ
โอ้
จะได้รู้ว่าทำยังไงถึงได้กำไรมากขึ้น
เด็ดจริงอ่ะ
กำไรมากขึ้น
เด็ดจริงอ่ะ
ดูก่อ
โอ้เหรอ
น
โอ้โห
นี่ตาม BMC Business Model Canvas หรือแบบจำลองธุรกิจ คือเครื่องมือที่ใช้เพื่อการวางแผนเชิงกลยุทธ์ของการประกอบธุรกิจทั้งหมดในภาพรวม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกค้า การตลาด การขาย การผลิต การเงิน และอื่นๆ เข้าไว้ด้วยกันเพียงกระดาษหน้าเดียว
Business Model ประกอบด้วย Customer Segment Value Proposition Channel Customer Relationship Revenue Stream Key Result Key Activity Key Partnership และสุดท้าย Cost Structure และเราจะเอาทั้ง 9 ข้อนี้รวมเข้าไว้ด้วยกันเพียงหน้ากระดาษเดียว เพื่อปรับปรุงรูปแบบการทำธุรกิจ การสร้างมูลค่าเพิ่ม และหาโอกาสธุรกิจใหม่ๆให้กับองค์กร ซึ่งประกอบด้วย 1 Customer Segment เราสร้างคุณค่าเพื่อใคร ส่วนสำคัญที่เราจะต้องระบุให้ได้ ว่ามีลูกค้ากลุ่มเดียวหรือมีลูกค้าหลายกลุ่ม 2. Value Proposition ปัญหาอะไรที่ลูกค้าต้องการให้แก้ ทำให้เกิดความพึงพอใจมากที่สุด 3. Channel เมื่อมีสินค้าบริการที่มีคุณค่าที่พร้อมส่งกับลูกค้า สิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือจะจัดส่งไปถึงมือลูกค้าได้อย่างไร 4. Customer Relationship เพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้ายังอยู่กับเราเสมอ ด้วยการสร้างความสัมพันธ์ต่างๆ 5. Revenue Stream เงินสดที่เข้ามาในธุรกิจเกิดจากลูกค้า และถูกหักลบกับรายจ่าย เน้นว่าเงินมาจากทางใดบ้าง 6. Key Result อุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นรูปธรรมตั้งแต่เครื่องจักรไปจนถึงนามธรรม ที่ตอบสนองให้กับธุรกิจดำเนินอย่างมีประสิทธิภาพ 7. Key Activity กิจกรรมที่สำคัญที่สุดในการสร้างคุณค่าให้กับบริษัท 8. Key Partnership เครือข่ายพันธมิตรที่ช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน 9. Cost Structure โครงสร้างต้นทุนของค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในการดำเนินธุรกิจ และทั้งหมดนี้ก็คือ BMC คือเครื่องมือที่ใช้ในการวางแผนเชิงกลยุทธ์ของการประกอบธุรกิจของเรา
끼끼 귀요미 끼끼 귀요미.
한눈 팔지 마. 누가 뭐래도 내꺼 내꺼. 다른 여자랑 말도 섞지마. 난 니꺼 난 니꺼.
จากการขายพุดดิ้งเยลลี่ครั้งที่ผ่านมา สามารถประเมิน BMC ปัจจุบันได้เป็น 9 ช่อง ดังรายละเอียดดังนี้ จากต้นทุนการขาย 200 บาท สร้างกำไรหลังหักต้นทุนได้ทั้งหมด 100 บาท เพื่อเพิ่มกำไรให้แก่ธุรกิจ เราจึงมีการใช้กลยุทธ์ในการขาย โดยใช้ BMC อนาคตดังนี้ เน้นด้านความหลากหลายของสินค้าให้เพิ่มขึ้น และทำการเปลี่ยนผลิตภัณฑ์จากเยลลี่พุดดิ้งมาเป็นตัวดูดน้ำหวาน ซึ่งมีคุณภาพและประโยชน์เท่าผลิตภัณฑ์เดิม แต่สร้างกำไรมากขึ้น
끼끼 귀요미 끼끼 귀요미.
한눈 팔지 마. 누가 뭐래도 내꺼 내꺼. 다른 여자랑 말도 섞지마. 난 니꺼 난 니꺼. 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려 두지 않기로. 1 더하기 1은 귀요미. 2
ข้อดีของการทำ BMC 1. ช่วยในการแจกแจงองค์ประกอบต่างๆออกมา เพื่อให้เราเข้าใจและออกแบบโมเดลธุรกิจได้ครอบคลุม 2. เป็นอุปกรณ์ช่วยให้เรามองธุรกิจครบทุกด้าน ทำให้เห็นจุดอ่อนและวิเคราะห์จุดแข็งของธุรกิจ 3. ทำให้การพัฒนาธุรกิจตามเป้าหมายหรือวิสัยทัศน์เป็นไปได้อย่างจริงมากขึ้น ไม่ใช่เพียงการคาดเดาลอยๆ 4. สามารถช่วยให้ค้นพบความสามารถใหม่ๆ ช่องทางและจุดขายใหม่ๆ
끼끼 귀요미 끼끼 귀요미.
한눈 팔지 마. 누가 뭐래도 내꺼 내꺼. 다른 여자랑 말도 섞지마. 난 니꺼 난 니꺼. 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려 두.